ตรงนี้แหละ
ที่แบบที่แบบใช่
เริ่มแล้วนะเบอร์ ไซโลเหรอ
อืออ่ะถอดดีๆถอดให้น้อง
ค่อย ลง YouTube ไหม
ไม่ได้ลงหรอก
แล้วนะคะ
เจ็ดตี คิรุนู
อีกข้างหนึ่ง เฮ้ยอย่าเลยเฮ้ย
ไม่เป็นไรเก่งเก่ง
เก่งเก่ง
เทเทตีคิรุนู
นั่งลงตักพี่แฟงที่ล่ะ
เทตีคิรุนู ตักเสียกันนะ สองสูงกับเนี่ย ไปเอ้ย โอ้เสียงงานอยู่ตัวนี้ ติ๊กนี่แหละเขาไปเปลี่ยนสูตรตัวนี้ ก็จะบาทแล้ว
ขึ้นก่อน
อืมจากวัดไปตรงนั้นนี่
ของแท้ด้วย
ถ่ายรูปที่เลย
เดี๋ยวไฟนอน ไฟนอนก่อน
โอ้ย
ไม่เจ็บ
เก่ง
เทตีคิรุนูเนี่ย
ฟอดฉากแท้
ทำเหมือนไฟเป็นตุ๊กตาเลย ลูกก็ดึงไปขาออกก่อนสิลูก
เทตี คิรุนู
เออ ดี ลุกขึ้นมาขอบคุณพี่แฟรงค์
เดี๋ยวตัว
ขอบคุณครับพี่แฟรงค์ดึงกางเกงขึ้นให้น้องด้วย
ครับ
ขอบคุณครับพี่แฟรงค์ที่ละยกมือไหว้หันหน้าไปหาพี่แฟรงค์นุ่น